คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันก่อนวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันที่โรงเรียนนั้นเปิดทำการตามปกติเนี่ยครึ่งวันบ่ายโรงเรียนก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนต่างๆเนี่ย เดินขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาไปตามวัดต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นพนัสนิคมของเราทีมข่าวทีวีพพได้ลงพื้นที่ติดตามนักเรียนชั้นม หก นะครับเพราะว่าเราสะดวกที่จะติดตามชั้นนี้มากที่สุดแล้วไปดูว่าเขามีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างแล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
วงโยธวาทิตของโรงเรียนเริ่มบรรเลงเพลงอย่างอึกทึก ขบวนแห่เทียนของนักเรียนม หก ซึ่งเป็นขบวนแรกก็เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากโรงเรียน เพื่อนำต้นเทียนเข้าพรรษาที่พวกเขาช่วยกันตกแต่งอย่างสวยงามไปยังวัด ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมย่อท้อ และยังคงมุ่งมั่นเดินแห่เทียนต่อไปยังวัด
ไปกับเพื่อนๆเนี่ย
ดีใจครับ ดีใจมากๆรู้สึกปลอดโปร่ง
แล้วแล้วรู้ไหมว่า ทำไมครูก็ถึงพาเราไปอ่ะเพราะอะไรเรารู้ไหม
ก็เพราะสร้างความดีครับทำบุญ
โอเคแล้ววันนี้ร้อนไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ต้องทนครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เนื่องจากว่าอีกไม่นานจะถึงวันเข้าพรรษาดังนั้นในช่วงระยะเวลาวันศุกร์ก็คือวันนี้จึงนักโรงเรียนจึงมีคำสั่งให้มีการแห่เทียนเข้าพรรษาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในข้างหลังนะครับและนี่ก็คือขบวนของเด็กม หนึ่ง ชั้นม หนึ่ง ที่กำลังเดินไป แห่เทียนเข้าพรรษาไปที่วัดนะครับเพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธอันดีงามเอาไว้ครับ
วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์จะต้องอยู่จำวัดกันณวัดใดวัดหนึ่ง และไม่ออกบิณฑบาตเป็นเวลาสามเดือน และตลอดระยะเวลาสามเดือน พระสงฆ์จะใช้เวลาในการศึกษาธรรมะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนนำเทียนเข้าพรรษามาถวายพระ เพื่อให้พระได้ใช้จุดให้แสงสว่างในการอ่านหนังสือ การถวายเทียนเข้าพรรษาจึงเป็นประเพณีที่ส่งทอดสืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงทุกวันนี้ เป็นที่น่าสังเกตว่าในปัจจุบันชาวพุทธที่เป็นเยาวชนเข้าวัดทำบุญน้อยลง ทางโรงเรียนจึงใช้ประเพณีนี้เป็นสื่ออย่างหนึ่งเพื่อให้นักเรียนได้เข้าวัดทำบุญ และเมื่อพวกเขาได้เข้าวัดทำบุญแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสุขใจ
รู้สึกว่า มันรู้สึกว่าจิตใจเนี่ยแจ่มใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้แบบมีสมาธิมากขึ้นค่ะ เมื่อกำหนดลมหายใจที่ลิ้นปี่ค่ะ ขอบคุณมาก
ก็มาทำบุญวันนี้ก็รู้สึก สบายใจมีใจที่ดีขึ้น อาจจะมีสมาธิทำการทำข้อสอบนิดนึง พอแล้วมั้ง
แล้วได้อะไรบ้าง
ได้อะไรก็คงจะได้บุญกลับไป เพราะว่าการทำบุญตั้งใจตั้งใจทำก็เลย อาจจะได้บุญกลับไป
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้าง
ก็
ช่วงเข้าพรรษา
เข้าพรรษานี้ก็ใครที่รู้ว่าตัวว่ากินของมึนเมาหรืออะไรก็งดเหล้าเข้าพรรษานิดนึงเออทำบุญกันเยอะๆ
เราก็พูดให้ตัวเราดี
พูดว่าอะไรอ่ะ ทำไมต้องหนี
รู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้ได้มาแห่เทียนเข้าพรรษานี้ครับ
ก็รู้สึก รู้สึกว่า อิ่มเอมใจเพราะว่า คือเราเป็นนักได้สืบทอดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ คือนานๆครั้ง เพราะว่าเราเป็นนักเรียนก็ ควรจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นวันสำคัญ วันเข้าพรรษา
คิดว่าสามเดือนนี้เราเราอยากจะฝากอะไรเพื่อนๆ
ก็
บ้างไหมในช่วงเข้าพรรษา
หลัก เอ่อใช้หลักธรรมวิรัตวิรัตสามข้อหนึ่งก็คือ อะไรนะ
ข้อหนึ่งต่อให้จบ
ข้อหนึ่ง สัมสัมปัตสัมสัมปัตตวิรัตก็คือว่าการละเว้นจากชั่วโดยความละอายแก่บาป อันที่สองก็คือ เฮ้ย
รอเพื่อนนิดนึงครับ
อันที่สองอะไรอะ สมาทานวิรัตคือเว้นจากชั่วโดยการสมาทานศีลและอันสุดท้ายคือสมสมุจเฉทวิรัตคือ เว้นจากชั่วโดยเด็ดขาดเป็นคุณธรรมของพระอริยเจ้า
ขอบคุณที่ตาอาจนะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยรู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ ได้มางานแห่เทียนของโรงเรียนนี้แบบว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของเราเลยไหนๆเราก็อยู่เรียนนี้หกปีใช่ปะคะทำนี้มาหกปีเนี่ย
ก็คือถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราจะได้ร่วมกันทำก่อนจบม หก ใช่ไหมซึ่งเป็นแบบได้บุญด้วย
ค่ะ
คิดว่าสามเดือนนี้อยากจะฝากอะไรให้เพื่อนๆ
ก็
ตัวยังไงบ้างครับ
หลังจากที่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีมาหลายอย่างนะคะใครที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยสามเดือนเนี่ยเริ่มได้เลยยังไม่สายจนเกินไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเมื่อคุณครูได้เห็นนักเรียนตั้งใจทำบุญก็รู้สึกดีใจด้วย
ก็มีความรู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ มีความรู้สึกปลื้มใจที่เด็กไทยยังไม่ห่างไกลวัด นะคะก็แสดงว่าในจิตใจของเด็กเนี่ยก็ยังมีส่วนนี้อยู่เพื่อเป็นการทำรงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปประเพณีเหล่านี้ไม่ควรจะถูกลบไปแล้วเด็กควรจะตระหนักถึงความสำคัญของวันนี้นะถ้าเด็กไม่ตระหนักเขาคงไม่มาร่วมในพิธีนี้ไม่ร่วมในประเพณีอย่างนี้
ครูคิดว่าในระยะเวลาสาม สามเดือนเนี่ยที่เป็นช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเยาวชน น่าจะมีครูจะฝากแนวทางปฏิบัติอะไรต่อ
ในช่วงสามเดือนนี้สิ่งที่อยากเห็นมากที่สุดก็คือให้เด็กได้ร่วมทำบุญอย่างน้อยที่สุดสี่วันที่อยู่นี้ก็ไปร่วมพิธีในการทำบุญและหลังจากนั้นเราก็ใส่บาตรนะเป็นประจำไม่ต้องตลอดทุกวันนะคะอย่างสัปดาห์หนึ่งก็ใส่สักสองสามวันก็ได้เพราะอันนี้มันเป็นการ อุปถัมภ์หรือค้ำจุนให้ศาสนาอยู่ดำรงอยู่ได้ ค่ะขอบคุณนะคะ
วัน
ถึงแม้ว่าสังคมทุกวันนี้จะดูเหมือนว่าแย่ลง เพราะขาดคุณธรรม แต่พระอาจารย์ที่วัดพลับยังคงเชื่อมั่นว่ายังมีเยาวชนส่วนดีมากกว่าส่วนที่ไม่ดี พร้อมแนะนำวิธีแก้ไข คือให้โรงเรียนส่งเด็กมาวัดทุกวันพระครั้งละสิบคน เพื่อให้เยาวชนไม่ห่างไกลวัด
ที่จริงเยาวชนไทยเรามีสองส่วนด้วยกัน ปัจจุบันเนี่ยมีสองส่วน ตามที่อาตมาเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะ มันมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีเยอะในส่วนหนึ่งวันพระวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆก็เห็นเข้าวัดกันมาปฏิบัติธรรมมาเวียนเทียนบ้างมาอะไรบ้างเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เยาวชนของเราเป็นอย่างนั้นแต่อีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนส่วนที่สองส่วนมากเยาวชนพวกนี้จะไม่ค่อยส่วนมากนะไม่อยากจะว่าก็คือว่าไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยได้เรียนหนังสือก็จะเป็นอีกพวกหนึ่งอย่างที่ที่พูดไว้
ท่านคิดว่าเป็นส่วนมากเลยครับที่ที่เป็นส่วนที่ไม่ค่อยดี
มันเป็นสองส่วนส่วนมากจะดีส่วนมากจะดีฝังอย่างนี้ไว้แล้วก็คิดว่าส่วนไม่ดีน้อยกว่าส่วนที่ดีนะสำหรับเมืองไทยเรา
อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนบ้าง
ก็เยาวชนถ้าเป็นไปได้นะนะก็อยากให้เยาวชนเราอยากฝากโรงเรียนมากกว่าส่วนราชการต่างๆกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆอย่างเนี้ยวงกลมอย่างสมมติโรงเรียนเงี้ยมันก็คงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรถ้าวันพระเงี้ยให้นักเรียนมาวัดสักสิบคน
อืม
ใช่ไหมวันพระเนี่ยให้นักเรียนมาวัดสักสิบคนวนเวียนกันมาใครก็ได้อย่างน้อยสุดคนมามันก็ได้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรของเราติดตัวติดใจติดอะไรไปก็ไปบอกกล่าวโรงเรียนก็วนเวียนมาอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็เป็นการช่วยได้อีกส่วนหนึ่ง
นี่คือแนวทางเสนอต่อ
ใช่อืม
โรงเรียน
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะทำจะทำประเด็นนี้ต่อไปครับผมจะลองคุยกับผู้อำนวยการ
ได้ถ้า อดีทำงี้ได้ก็จะจะขอบใจเยอะ
เพราะว่า เป็นสื่อมวลชนก็มีหน้าที่ที่จะต้องผลักดันอะไรบางอย่าง
ๆอ่า อ่าใช่แล้วมันก็จะได้ประโยชน์กับทั้งโรงเรียนทางวัดศาสนาสังคมก็จะได้หมดนะ
โอเค ครับจากการที่ทีมข่าวทีวีพอได้สัมภาษณ์บุคคลเป็นจำนวนมากทีเดียวก็บอกเป็นเสียงตรงกันครับว่ารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้มาปฏิบัติทำบุญที่นี่แล้วก็ยังแนะนำแนวทางปฏิบัติที่อยู่ในช่วงในระหว่างสามเดือนเข้าพรรษาว่าให้งดเว้นในการกระทำชั่วต่างๆก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะบอกว่านี่คือสัญญาณที่ดีที่จะบอกว่าประเทศไทยเราก็ยังคงมีส่วนดีๆอยู่บ้างในประเทศของเราครับ Tanpisit Lerdbamrungchai ทีมข่าวทีวีพพรายงานจากวัดพลับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้าตอบโจทย์คุณผู้ชมครับการปรองดองของประเทศไทยนั้นเนี่ยที่หลังจากที่เราแตกแยกกันมานานนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยบอกว่าอยากจะให้เยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรองดองจะเป็นจริงหรือไม่เยาวชนได้มาพูดคุยในรายการตอบโจทย์ของเราพักสักครู่ช่วงหน้าพูดคุยในเรื่องนี้กันครับ